สวัสดีครับพบกับผมเฟอร์โนไลท์และนี่คือเกม lego Harry Potter นะ Year 1 Year 4วันนี้เรา กลับมาเล่นใน story mode ต่อ ตอนนี้เราต้องมาหาแฮกิดนะว่าแฮกิดมีอะไรให้เราเล่น มีอะไรให้เราช่วยนะ โอเค ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าจะได้ยินเสียงฝนตกเข้าในคลิปนะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินกันหรือเปล่าว่าฝนพอดีฝนที่บ้านผมเอ้ยพอดีฝนที่บ้านผมมันตกแรงด้วย ถ้ามันเข้าไปในคลิปก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน โอเค เจ้ามัลฟอยมาแอบฟังแฮร์รี่นะ ว่าแฮร์รี่มาทำอะไรในบ้านแฮกริด และม้ายูนิคอร์นก็กระโดดหนีไปนะ เรื่องของเรื่องก็คือถ้าเป็นในหนังก็คือม้ายูนิคอร์นถูกฆ่า ตายไปเยอะนะ โดยอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ แฮกริดก็เลยมาตามหาสาเหตุที่ม้ายูนิคอร์นตายนะ ถ้าเป็นในหนัง อันนี้เป็นใน lego ก็คือมาตามหาม้ายูนิคอร์น โดยแยกเป็นสองกลุ่มแฮร์รี่มากับมัลฟอยดันเจอ แล้วก็เจอตัวที่ฆ่าม้านะ คือวอลเดอมอร์ แฮร์รี่เลยส่งสัญญาณเพื่อเรียกแฮกริดมาช่วยนะ หมาวิ่งมาอย่างเร็ว หมาไปก่อนเพื่อนเลย โอเค ตรงนี้มีรังต่อด้วย ระวังด้วยนะทุกคน เราต้องไปช่วยแฮร์รี่ เป็นหมาเกมนี้ปีนบันไดได้ด้วยนะ <laughs> เป็นหมาเกมเดียวมั้งของเกม lego ที่ปีนบันไดได้ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> โอเค เราต้องรีบไปช่วยแฮร์รี่นะ ก่อนที่แฮร์รี่จะถูกกินเป็นกินแทนเป็นม้ากินถูกกินแทนเป็นม้ายูนิคอร์นนะ ถูกกินแทนโดย โอ้ย ขี้มูกก็ โอเค เราต้องใช้หมามาขุดนะ หมาอยู่นี่ เราต้องรีบไปช่วยแฮร์รี่ก่อนที่แฮร์รี่จะถูกกินแทนม้ายูนิคอร์นนะโอเค ไปกันเลยพวกเราเฮ้ยต่อตัวเลอร์เลย ถ้าต่อตัวเลอร์ขนาดนี้ผมว่าต่อยทีเดียวนี่น่าจะจุกเลยอะ เฮ้ยลังต่อนี่หว่า โอ้ยเจ็บเจ็บ ผมว่าถ้าโดนต่อต่อยอย่างเงี้ยตายแน่นอนต่อตัวเลอร์เลย ไปดูเหมือนว่าเราจะต้อง ประกอบบันไดอีกแล้วนะ หมาว่ายน้ำน่ารักมากเลยอะ ดูดิหมาว่ายน้ำ อ๋อคือเราต้องมาดึงไอ้นี่เพื่อเปิดทางไปด้านบนเหรอโอเค เว้ย แฮกิดตัวใหญ่เกินเดินที เดินขึ้นยากเลย อึ๊บอึ๊บ แฮร์รี่ รอก่อนนะกำลังไปช่วย โอ้ย วิงการเดียมเลดิโอซ่า วิงการเดียมเลดิโอซ่า ปึ๊บ เฮ้ยรีบเก็บเงินแล้วเดี๋ยวเงินหาย โอเคแฮร์รี่มาช่วยแล้ว และแล้วแฮกริดรอนเฮอร์ไมโอนี่ก็ตามแสงไฟที่แฮร์รี่ส่งสัญญาณมาช่วยทันนะ ซึ่งแฮร์รี่กำลังจะถูกเจ้าลอร์ดโวลเดอมอร์ในร่างวิญญาณ กำลังจะทำร้ายเหรอ และแล้วก็ได้มีตัวอะไรวะจำชื่อไม่ได้ <laughs> เซนทอร์ เซนทอร์มาช่วยแฮร์รี่ และแล้วแฮร์รี่ก็ได้สังเกตเห็นศาสตราจารย์อบังถือกระดูก3ท่อนไปบนชั้น3นะ โอเคใกล้จบเยียวันแล้วแหละเดี๋ยว เราต้องจัดการกับศาสตราจารย์อบังนะ <laughs> ศาสตราจารย์ Quirrell สวัสดีครับพบกับผมเฟอร์โนไลท์และนี่คือเกม Lego Harry Potter Year 1นะภาคศิลาอาถรรพ์ คลิปนี้คิดว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วของปี1นะ ภาคศิลาอาถรรพ์ ความเดิมตอนที่แล้ว เราสังเกตเห็นศาสตราจารย์ Quirrell เอากระดูก3ท่อนขึ้นไปด้านบนไดเนี้ยนะ แฮร์รี่และของเพื่อนก็เลยตามไปนะ นี่ไงศาสตราจารย์อาบัง <laughs> ศาสตราจารย์อาบัง โอเค หมาสามหัวตื่นแล้ว โอเค เราจะต้องทำให้หมามันหยุดก่อนนะ โอเค ตัวแรกหลุดแล้ว วิงการเดียมเลดิโอซ่า ตึงตึงตึง ตึง ตึงตึงตึง โอเคลงไปเลย ทำลายมันให้หมด โอเคเราจะต้องเอากุญแจจากไอ้กุญแจตัวใหญ่นั่นปะ ตามในเนื้อเรื่องเลย นี่ไง แฮร์รี่จะต้องขี่ไม้กวาดเพื่อไปเอากุญแจใหญ่นะ ฮึบ นี่ไงเหมือนในหนังเลยที่ว่าแฮร์รี่ต้องขี่ไม้กวาดแล้วก็ไปเอากุญแจ ใหญ่ใหญ่ ในหนังกุญแจเล็กนะ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวผมขอเก็บเงินก่อนแล้วกันเงินสีฟ้า โอเค อยู่ตรงนู้น เรายังไม่มีคาถาทำลายเหล็กนะ เราเลยเปิดไอ้ตรงนี้ยังไม่ได้ โอ้เยดโด นี่มันหมากรุกพ่อมดนี่หว่า โอเค เราต้องทำไงอ่ะ อุ้ยตกเลย <laughs> เราต้องกด ยิงที่ตัวมันปะนี่ไง นี่ไงขี่ม้าเอ้ย เหมือนในหนังเลยต้องใช้รอนวิลลี่ขี่ม้านะนี่ขี่ม้าเอา ขี่ ขี่ม้า ยึดม้าไง นี่ กดยิงเลยครับ ติสติสติส อันนี้ถ้าเป็นหมากรุกจริงๆมันคือเรือป่ะอันเนี้ยอันนี้คือเรืออันนั้นคือม้าอันนี้คือ king ว่า king หรือ queen อันนี้คือ queen อันนี้น่าจะเป็น king มั้ง แล้วไงต่อ อันนี้ไง อุ้ยโหดมากเกี่ยวคอดังกึกเลย นี่เราได้ queen สีดำแล้ว เราจะเอา queen สีดำไปสู้นะ นี่ queen สีดำ หน้ายังโหด <laughs> คิงสีขาวบอกยอมก็ได้ ไม่เนียนยอมก็ได้หลอกเงี้ย และแล้วเราก็เจอกับศาสตราจารย์อบัง และแล้วศาสตราจารย์อบังก็เผยความจริงว่าเขาเลี้ยงวอลเดอมอร์ไว้ที่หัว เรียกแล้วเสียชื่อเลยศาสตราจารย์อบัง <laughs> ศาสตราจารย์ Quirrell นะ โอเคเราต้องหลบนะ โอ้ย วิงการเดียมเรดิโอซ่าเรียบร้อยไอ้น้อง เพื่อ มายกสอง โอ้ย วิงการเดียมเรดิโอซ่าเรียบร้อย ศาสตราจารย์ เราอยู่ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้เหรออุ้ย มันยิงไฟมาแล้วยก3โดนเฮอร์ไมโอนี่ร้องจากเลยนะ ยิงมาเลยศาสตราจารย์ วิ่งเฉียดไปหน่อยเดียวเอง วิงการเดียมเรดิโอซ่าเรียบร้อย อึ๊บ อึ๊บ มาจบกันตรงนี้ละ ย่าแขนขาด แล้วแขนก็ขาดอีกข้างแล้วนี้ก็ เป็นหัว <laughs> แต่แล้วแฮร์รี่ก็ปกป้องศิลาไว้ได้แต่เขาไม่รู้เลยว่าลอร์ดโวลเดอมอร์อยู่ข้างหลังเขา เลยทำให้แฮร์รี่เป็นลม เรียบร้อยจบเรียบร้อยแล้วครับเยียหนึ่งปีที่หนึ่งกับภาคศิลาอาถรรพ์ โอเค แล้วศาสตราจารย์ก็มาช่วยแฮร์รี่ไว้จากห้องอะไรก็ไม่รู้นะ
Huh? Huh?
<laughs> ศาสตราจารย์คิดว่าไอ้ตัวนั้นเป็นแฮร์รี่ <laughs> ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์
Ah. Hmm. Huh?
<laughs> ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ได้รถอะไรไม่รู้เนี่ย เรียบร้อยจบแล้วครับภาคแรกศิลาอาถรรพ์ปีที่หนึ่ง 7.1% น่ะ อะไรก็ไม่รู้ โอเค จบละ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะขย้ำไลค์ขย้ำซับและขย้ำแชร์กับช่องของผมด้วยครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขเลยที่การดูคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม